ท่าแรกเราเริ่มต้นด้วยที่ TRX Single Squat นะครับใช้ขาเดียว มือเราจับเชือกนะครับ แอ่นตัวลงไปด้านหลังได้นิดนึง เพื่อให้เราสามารถลงได้ลึกมากขึ้นนะเราใช้ตัวเชือกในการ เป็นตัวยึดจุดหมุนให้เราไม่ล้มให้เรา balance ตัวได้ดีมากขึ้นนะครับ อีก20วินาทีไป keep going มา15วินาทีนะครับเปลี่ยนข้างเป็นข้างขวาเนาะ อย่าลืมนะถ้าเรารู้สึกว่ามันหนักไปนะครับเรา ถอยออกมากขึ้นได้เนาะ ยิ่งถอยก็จะยิ่งลดความหนักลงนะครับใช้แรงแขนในการช่วยดึงได้ด้วยในกรณีที่เราเหนื่อยเนาะแต่ ตอนเล่นก็พยายามโฟกัส ให้ใช้ขาเป็นหลักเนาะ การย่อให้ลึก มันช่วยให้ก้นทำงานมากขึ้นนะครับ เพราะบางครั้งเวลาที่เราเล่นสควอตธรรมดา แบบไม่มีตัว TRX ช่วยรั้งเนี่ย เราจะ ย่อได้ไม่สุดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเล่นเราอาจจะล้มได้ อันนี้มันทำให้เรา activate ตัวก้นได้มากขึ้นนะครับ ใครที่อยากมีก้นเด้ง เล่นสควอตเราไม่ใช่โดนแค่ตัวหน้าขานะครับ ลงให้สุดอย่างนี้5 วิสุดท้ายไป มาเปลี่ยนท่า ท่านี้นะครับเราจะ ยืนหันหลังให้กับตัวเชือกเนาะ เอาตัวเชือก ใช้มือจับและสอดอยู่ใต้รักแร้นะครับ โดยท่าเล่นของเรา ดึงเชือกให้ตึง ย่อก้นแล้วก็ drive ออกไปอย่างนี้ เหมือนพยายามจะพุ่งทะยานบินออกไป เด้งให้แรง activate สะโพกให้สุดนะครับ ก้นกับสะโพก รับรองว่าหน้าขาก้นโดนมากๆแน่ๆเหมาะมากกับสาวๆ ไปครึ่งทาง20วินาที อันนี้เซตหนึ่งนะเบาๆอยู่ โอเคต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ นั่งลง ใช้2นิ้วนะ จับเชือกด้านล่าง foot cradle แล้วก็เอาส้นเท้าวางเข้าไป นอนลงกับพื้นเลย ดึงขาเข้าหาตัวนะครับแล้วยกก้น activate ก้น กับตัว hamstring ยกให้สุด แล้วก็วางลง ยกให้สุด วางลง ยกให้สุด วางลง ไปกันต่อ วันนี้ก็จะเป็นท่าเกี่ยวกับขาและก้นล้วนๆเนาะ ใครที่ค้างอยู่บนเชือกได้ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ แกนกลางของเราก็ได้ทำงานไปด้วย ตัวก้นและตัวหน้าขาก็ได้ทำงานไปด้วย โอเคพัก เซต30 วินาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็น เริ่มท่าแรกใหม่นะ Single Squat เนอะ โอเค ไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวครั้งนี้เราสลับข้างบ้างเอาข้างขวาก่อนเนาะ ใครที่รู้สึกว่ามันหนักไป เล่นให้ช้าลงได้นะครับ ไม่ต้องเร็วมาก แล้วก็ แขน ช่วยประคองตัว ไม่ให้ล้ม balance ตัวให้ดี ใครที่ไปไหว ไปให้เร็วขึ้น ส่วนใครที่รู้สึกว่าท่านี้หนักไป อาจจะเอาขาหนึ่งประคองด้านหน้าอย่างนี้ก่อนเนาะ แต่ยังพยายามใช้ กล้ามเนื้อขาด้านหลังในการออกแรงยืน เหยียดยืนขึ้นมานะครับ3 วินาที โอเค อีก15 วิเราจะเปลี่ยนเป็นข้างซ้าย ไป วันนี้เล่นขานะ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับมันจะเบิร์นได้เยอะ แล้วก็ทำให้เหนื่อยเร็วด้วย มา ใครที่ไหวยกขา ให้น้ำหนักมันไปลงที่ก้นข้างซ้ายเต็มๆ อีก30 วิ ใครไม่ไหว วางขาไว้ข้างหน้าได้ แต่ อย่าใช้ขาด้านหน้าในการออกแรงนะ ใช้ขาด้านหลังนะครับ ไปต่อไปต่ออีก10วินาที balance ตัวเองดีๆด้วย มา ไปท่าที่3ยืนหันหลังให้กับตัวเชือก เอาเชือกไว้ใต้รักแร้ เตรียมตัว หาอะไรมารองเท้าไม่ให้ลื่นด้วยนะครับอาจจะลื่นได้ท่านี้ ย่อแล้วยืด ย่อแล้วยืด ยืด แล้วก็ บีบก้นให้สุดนะครับจังหวะที่เราย่อขาลง ก้นจะถูกยืดสุด จังหวะที่เรา ถีบตัวไปข้างหน้า พยายามให้ก้น ยืดให้สุด ทำงานให้สุด ไปอีก25วินาที Keep going เชือก สอดไว้ใต้รักแร้ จะได้ไม่บาดลำตัวนะ ให้มันอยู่กับเสียดสีกับตัวเสื้อไปนะครับบางคนจับผิดเอาเชือกไปอยู่เหนือหัวไหล่ แล้วมันจะเจ็บหัวไหล่เนาะ มาท่าสุดท้ายของเซตที่2ใช้สองมือ หูกระต่าย จับ foot cradle ขึ้นมาแล้วเอาส้นเท้าวางเลย วางแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปเลยครับ ดึงขาเข้าหาตัวพร้อมยกก้นขึ้น activate ก้น ต่อเนื่องเป็นท่าที่3ท่านี้นอกจากได้ก้นแล้ว hamstring ยังทำงานด้วยนะครับ ทั้งหน้าท้องแกนกลางแล้วก็ core muscle ของเราไม่ว่าจะหลังล่าง ทุกอย่าง แข็งแรงไปด้วยกัน ใครที่มีเชือก TRX ลองมาเล่นดู แล้วจะรู้ว่า TRX สามารถช่วยคุณให้ออกกำลังกายได้กับทุกส่วนของร่างกายจริงๆ ไป ไปกันต่อ3วินาที โอเคพักเซต30วิครับ เซตถัดไป สุดท้ายแล้วนะ อีก4ท่าเท่านั้น30วินาทีพักครับ ใครไหว มาเตรียมตัวคราวนี้เดี๋ยวสลับเอาซ้ายขึ้นก่อนบ้างนะ พร้อมแล้วจับ strap หรือตัวเชือกนะครับ เตรียมพร้อม ซ้าย ช้าลงได้ไม่มีปัญหา แต่ขออย่างเดียวอย่าหยุดเล่น ประคองตัวให้ดี เชือกตึงตลอดเวลา ย่อก้นให้ลึก แล้วทำตามไปด้วยกัน อีก25วินาที ระวังอย่าให้ล้มนะ เคลียร์ข้าวของซ้ายขวาดีๆด้วยนะครับ หาแมทดีๆมาสักตัวหนึ่งให้กันเลื่อนนะ15นาทีใครที่ไม่ไหว วางเท้าข้างหน้าแบบนี้ได้ แบบผมเนาะ แต่พยายามอย่าออกแรงจากเท้าข้างหน้านะครับ ใช้เท้าด้านหลังในการถีบตัวขึ้นมา เล็บสุดท้าย โอเค พัก15นาทีแล้วเปลี่ยนท่าเป็นข้างขวา มา สู้ไปด้วยกัน45วินาทีเท่านั้น จับเชือกให้ตึง เตรียมตัว มา เรียกเหงื่อช่วงเช้าได้เป็นอย่างดี ใครที่ได้ลองเล่นก้นแล้วจะรู้ <laughs> ว่าก้นแข็งแรงนั้น ช่วย ให้บุคลิกภาพเราดีขึ้น20วินาทีใครไม่ไหววางเท้า ทุกอย่างทำงานประสานกัน มือ ขา ก้น3วินาที มา เปลี่ยนท่า หันหลังให้เชือก เอาเชือกสอดใต้แล้วรักแร้ แล้วก็ เตรียมตัว3 2 1ย่อแล้วยืด ย่อแล้วยืด มา keep going I know you can do it เราทำได้ครับเราทำได้20วิผ่านไป อีก25วิ เซตสุดท้ายแล้วทุกคน ใส่ที่สุด เพียงแค่12นาที ต่อคลิปเท่านั้นนะครับ มา ไปด้วยกัน15วิ3 2 1มาสุดท้ายหันหน้าเข้าหาเชือก ใช้2นิ้วกระต่าย จับตัวฟุตเคโดขึ้นมาเอาส้นเท้าวาง ข้างซ้าย ข้างขวา หลังจากนั้นกดสมดุลให้ดี ทิ้งตัวนอนลงไปแล้ว ดึงขาหาตัวแล้วยกก้นขึ้น ไป ทุกคนทำได้ ผมทำได้ เราจะมาแข็งแรงไปด้วยกัน กล้ามเนื้อ firm ทนกระชับไปด้วยกัน นอกจากออกกำลังกายแล้ว ควบคุมการกินของเราให้ดี กินดีไม่ได้แปลว่าอด <laughs> แล้วรับรองว่า หุ่นของเพื่อนๆทุกคนจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ไปกันต่อ ท่าสุดท้ายแล้วทุกคน มา burn hamstring และก้นไปด้วยกันกันต่อ หลังล่างและหน้าท้องด้วย มือวางข้างลำตัว ดันก้นขึ้น โอเค เวลาจะปล่อยเชือกนะครับ เพียงแค่เรายกขาขึ้นมา เชือกก็จะหลุดไปเองอัตโนมัติเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ผ่านไปแล้วกับ 4 ท่าเล่นหน้าขาก้นแล้วก็ตัว hamstring ด้วยเนาะ ใครที่เล่นไหว 3 เซตต่อเนื่อง follow along ไปด้วยกัน เล่นตามไปด้วยกัน แล้ว เล่นจบคุณจะ feel ก้นขาหน้าขาหลังขา อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนติดตามคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมีท่าออกกำลังกาย body weight หรือว่าเกี่ยวกับ TRX มาฝากทุกคนกันเรื่อยๆนะครับ ขอให้ติดตาม GETFITWITHTAR อาสาพาฟิตไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า